เบิ่งค่ะเบิ่งค่ะหางเบิ่งหางเบิ่งหาง <laughs> น้อยแอะแอะ นี้นะคะจะเป็นการ ทำพิธีลอดท้องช้างนะคะ สะเดาะเคราะห์นะคะ ลอดเอาโชคเอาชัยนะคะ โดยให้คุณแม่จันทิพย์เรานะคะ มาขอขอพรขอโชคขอชัยขอโชคขอลาภกับคุณแม่จันทิพย์นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดี พ่อพ่อแม่แม่ซีทุกท่านทุกคนนะคะ พบกับช่องพลายบุญหลายจ่อยนะคะฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะคะ ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์ฝากกดแชร์หน่อยนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นการ ทำพิธีลอดท้องช้างนะคะ สะเดาะเคราะห์นะคะ ลอดเอาโชคเอาชัยนะคะ โดยให้คุณแม่จันทิพย์เรานะคะ มาขอขอพรขอโชคขอชัยขอโชคขอลาภกับคุณแม่จันทิพย์นะคะ
มาเทมา ขอให้สมปรารถนาร่างกายสุขภาพร่างกายแข็งแรง
วันนี้ได้ลูกชายมาทำงานด้วยนะคะ
ขอให้เจ้าภาพปลอดภัยนะครับผม
ลูกชายก็อยากมีส่วนร่วม
ขอให้ได้
นี่ค่ะ
มองถึงขอให้ได้เงินล้าน
คุณพ่อก็จะพาอ่า อธิษฐานนะคะ คุณพ่อก็จะพาอธิษฐาน พาขอพรเนาะ จากคุณแม่จันทิพย์เรานะคะ ด้วยลักษณะที่สวยนะคะ หน้าตาสวยของคุณแม่เราเลยนะคะ รอดเลยค่ะ รอดเข้าไปเลยค่ะ ให้ครบสามรอบ
ลูกของช้างขึ้นสามครั้งนะลูกของช้างขึ้นสามครั้ง ลุกขึ้นนะลุกขึ้น
รูปขึ้นนะคะ
จะมีตัวนะที่จะขอนะครับผม
วันนี้มาเยอะนะคะ มาเป็นหมู่คณะเนาะ
ถ่ายรูปหมู่ไหมฮะ
ถ่ายครับ
นี่ลอดท้องช้างเสร็จก็จะมีถ่ายรูปนะคะ ดูคุณแม่เรา action รอส่วนลูกชาย ลูกชายยุกยิกยุกยิกมากเลย <laughs> ลูกชายแม่นางยุกยิกยุกยิกมากเลย
ไม่ต้องยานครับไม่ต้องยาน
ลูกชายอยากเข้าเฟรมมาก ดูค่ะโอ้ย
สองน้อย
รู้จักรู้จักการจักงานนะคะ
หนึ่งสอง
น้อย
น้อย
ให้ความร่วมมือลูก
หนึ่งสอง
เบิ่งค่ะเบิ่งค่ะหางเบิ่งหางเบิ่งหาง <laughs> น้อยแอะแอะ แอะ <laughs> ดื้อคักดื้อคักมาหาแม่มามามา มานี่มามา มา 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 อืม
เชือกนู้นก็ลูกเหมือนกันเป็นที่เชือกนี้ อันนั้นชื่อโมเมอันนี้ชื่อบุญหลายอันนี้ชื่อจันทิพย์ชื่อเล่นชื่อสาว อันนั้นชื่อบักจ่อยแม่น้อยน้อย เอารุ่นขอบคุณค่าก่อนสาวจ้าขอบคุณค่าก่อน สาวจ้าขาเยอะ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 
ถอนสายบัว ตอนนี้พ่อโชว์แล้วค่ะ โชว์นั่งงวงคุณแม่
นั่งได้ผู้ชายนั่งถึงสตรีมีครรภ์ก็ดูนั่ง
ดูลูกชายแม่นาง ยุกยิกยุกยิกมากเลย
ลองดูไหม
พุ่นนะพุ่นนะ
ลองดูหรอ โอ้ ยกยก ไม่เกินร้อยห้าสิบกิโลยกได้ยับลง
ดูสิลูกชายจะให้ความร่วมมือหรือเปล่า
จับเชือกหันหลังนั่งครับนั่งเลยนั่งเลยเออขยับขึ้นมา
ครับผม อ่ะเต้นฮึดฮึดจึงฮึดฮึดจึงฮึดจึงฮึดจึงฮึดเอ้ยอ่ะงัดตังงัดละงัดตังงัดจึงงัดจึงงัดนะ อ้าว แล้วคุณแม่เขา
ไม่ตัดก็ไม่
คุณแม่
ถ้าตีก็ตัวใครตัวมัน
คุณแม่ก็ทำหน้าที่นะคะแม่นางก็ต้องหลอกล่อลูกชายนะคะพุ่นนะลูกชายอยากมีส่วนร่วม อยากออกกล้องค่ะ <laughs> อยากออกกล้องครับผม <laughs> เด่นน้ำผมนะครับ <laughs>
ใครจะนั่งอีกไหมมีไหมครับผมคุณหญิงก็นั่งสวยนะคุณหญิง
เอ้ยอยู่กับแม่อยู่กับแม่ดีกว่า
มาครับมามา
อยู่กับแม่นางดีกว่า
เดี๋ยวพี่อ้อมเลย
นี่น้องนี่น้องอยากเล่นด้วย
ไม่คิดแล้วไม่ไต่ตอง
อะไรคะอะไรคะ
เอ้ยเอ้ย
เผื่อบารมีเขาก็จะ
ขี้ดื้อมากเลยลูกชายแม่นาง
ผู้ตัวเมีย
ตัวผู้ค่ะ
การมา
อะไรอะไรอะไร
น้องบุญหลายค่ะน้องบุญหลายชื่อเล่นชื่อบอกจ่อย
ควบคู่ไปกับเขา
อยากเล่นนะเนี่ย
อยากเล่นค่ะเพิ่งหายป่วย หายเพิ่งหายป่วยได้สองวัน
ช้างมาถูกที่
สงสัยชอบโบ๊ทด้วยเนี่ย
น้อย
ต้องปัดลูกขึ้นใช่ไหม เวลาลูกมา
ถามเขาดูเฉยๆดีไหม
เออเออ
ปะปะ
เขาเล่นด้วยเขาเล่นด้วย
ปะ
เออ ทำไมเขามีงานว่ะเขาตัวเล็ก
นี่ ในระหว่างที่คุณแม่นะคะ action ให้บรรดา แขกถ่ายรูปนะคะ ลูกชายแม่นางค่ะ ฝั่งนี้ก็อ่ามาดู ผลิตภัณฑ์บ้านน้องจ่อยนะคะ แต่ลูกชายเราดูค่ะ คันเหลือเกินไม่รู้คันอะไร
อืมมันเป็นเหมือนเหมือนเหมือนมายากลนะเขาให้มันเลือดใน
อืม ดูดูดู คันยุกยิกยุกยิกเลย
อยากทำให้ของ
ครับเป็นสาวๆไม่ได้ขี้หลีมากเลย ลูกชายใครวะ เห็นสาวๆไม่ได้เลย หนูแน่
ใช่ถูกต้องแต่ว่าจับดูได้
ไม่เอาไม่เอาไม่เล่นหรอก จะเล่นขยะใช่แล้ว ลูกใครวะกินด้วยจังเลย ครับ น้อยครับ ครับแม่ก่อน น้อยครับ เก่งว่ะ ใครรูปหล่อใครรูปหล่อรูปหล่อหน่อยขอรูปหล่อหน่อยครับ เออโอ้โหโอ้โหโอ้โห รูปหล่อ รูปหล่อยกขาด้วยรูปหล่อจังเลย หนึ่งสองสาม เร็ว ไม่เอายกขาด้วย ยกขารูปหล่อครับผม ครับผมก่อน ครับผมรูปหล่อยกขาเร็ว ผมมาทำงานกับแม่นะครับแม่แม่ เอฟ ซี ครับ วันนี้ผมเป็นเด็กดีมากเลยนะครับ ผมไม่ดื้อผมไม่งอแงครับผม ผมไม่ดื้อเลย ผมไม่งอแงเลย คุณแม่น่าจะคิดถึงสาวนี่มากเลย โอ้โห ดูถู โอ้โห เต็มที่มากเลยอีแม่เรา โอ้โห โอ้โห นี่ต้องเอาของกินมาล่อฝั่งนี้นะคะ ไม่งั้นไม่ได้เพราะว่า เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวไปกวนเขา เขากำลัง พ่อกำลังอธิบาย อ่า ผลิตภัณฑ์บ้านจ่อยอยู่ จ่อยก็ไปกวนค่ะ ไปเรียกร้องความสนใจนะคะ อยากให้ เขาเล่นด้วย <laughs> เดี๋ยวนี้เก่งค่ะ รู้จักรับแขก เออ รู้จักรับนักท่องเที่ยวนะคะ คุณนะ ไปอีกแล้ว ไปอีกแล้ว คุณค่ะ ไปแล้ว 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 ลูกชายแม่นาง <laughs> เอ้ย คุณนะ ไปสะกิดแล้ว สะกิดแล้ว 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 โนโนโน <laughs> เอาว่าว่าว่าไปแล้ว ขโมย ขโมยหญ้า ขโมยหญ้า เปล่าครับ ไม่มีอะไรครับ
อ้อยกินหมดยังนี่
<laughs> ยัง อ๋อ ยังไม่หมด
เอออารอนนี่
<laughs> เห็นผู้สาวมาได้ไงอ่ะ
ไอ้กะล่อนเนี่ย
เห็นผู้สาวไม่เศร้าหนาเศร้าหลังนะ อืม อืม
จะไปใกล้หางช้างมีสีดำสีส้มสีขาวแต่นี้มาดูหางขาว
โอ้ยลูกชายแม่นาง อันนี้ไม่เท่าไหร่เลยนะนี่ โอ้ยต่อไปจะขนาดไหนเนี่ย แม่นางละยอมเลย ความอันนี้ของลูกชายแม่นางนี่ <laughs> เออ
ไม่ใช่ว่าเราไปดึงมาอยากได้ไปดึงมาไม่ได้ก็เราจะขาด ขาดแล้วก็เก็บเก็บเก็บไว้ในกระเป๋า
เป็นไงลูกหืชอบไหมลูกบรรยากาศแบบนี้เหรอ
ก่อนกลับเราก็ต้องแช่น้ำก่อน เพราะไอ้หางมันแข็ง
อืม
ไม่ใช่ว่าอุ้ยมันขัดได้ยังไงต้องไปแช่น้ำ
มาทำงานกับแม่นี่
ใช่ครับ
ดูจะ
อันนั้นสาม
น่าชิลๆสบายๆแต่พาออกมาบ่อยไม่ได้ค่ะเพราะว่าคุณแม่ก็ต้องเข้าลานแสดงแล้วแต่ละฉากที่คุณแม่เข้าก็ค่อนข้างที่จะ อ่าเขาเรียก control น้องยากนิดนึง โดยเฉพาะฉากเดินข้ามถ้าเกิดคุณแม่ได้เดินข้ามก็ค่อนข้างที่จะอ่ะ มันเป็นไปไม่ได้นะคะที่จะเอาน้องเดินข้ามด้วยเนาะ ก็จะลำบากตรงฉากนี้ถ้าเกิดว่าช้างมาครบแล้วคุณแม่ไม่ต้องเข้าฉากนี้มันก็จะโอเคหน่อยง่ายหน่อย นะคะ ก็เลยจะ คุณพ่อบอกว่ามันค่อนข้างที่จะลำบากถ้าเกิดว่าได้เข้าฉากเดินข้ามเนาะ ก็เลยจะทำให้น้องไม่ค่อยได้เข้ามาทำงานกับแม่สักเท่าไหร่นะคะ แม่ถามว่าถ้าเป็นไปได้อยากให้มาทำงานทุกวันไหมก็อยากให้มาทำงานทุกวันนะคะเพราะว่าน้องชอบ ชอบพบปะกับเพื่อนๆไม่ได้ไม่ได้ชอบอยู่กับคุณแม่นะคะชอบพบปะกับเพื่อนๆถ้าพาเดินออกจากเพื่อนนี่แหมร้องโวยวาย แต่ถ้านี่ก็แล้วไปนะคะเออ ถ้าได้อยู่กับเพื่อนนี่ก็เงียบกริบ
มีแบบลุยลุย ลุย แบบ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 
ดูหน้าตา
แบบในที่นี่ในตอนนี้
หน้าขาวปุ๊บเลยถูเสา ลูกชายชอบชอบ ชอบถูครับผม ไปแล้วไปแล้วไปแล้วพ่อกำลัง <laughs> พ่อกำลังหานี่ค่ะ พ่อกำลังอธิบายสรรพคุณอยู่ลูกชายก็ไปแล้วไปอ้อนสาวๆไปแอบ
ตะโกนที่ตัดทิ้งเลย
อยากรู้ค่ะว่าเขาทำอะไรกัน
ร้อน
เขาทำอะไรกันขอผมทำขอผมดูด้วยได้ไหมครับ <laughs>
หดนิดนึงครับหดนิดนึงถ้าเป็นปอกห้าหดนิดนึงครับ
เออนู่นนู่นไปแล้วไปแล้ว อยู่
เอาไปตั้งเยอะแยะ
กองไว้แล้วนี่ไง <laughs>
ขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับก่อนครับสวยด้วย
ครับครับผมก่อน
ก่อนครับก่อนครับก่อนครับก่อนขอบคุณครับ
<laughs> ขายหน้าขายตาพ่อแม่เหลือเกิน <laughs> ขายหน้าขายตาพ่อแม่เหลือเกิน <laughs> โอ้อ่อนเหลือเกิน เนาะพุ่นนะพุ่นนะพุ่นนะ มักคัก โอ้ยจะแม่นตุตนายลูกชายแม่นาง พุ่นนะพุ่นนะ เป็นเด็กดี เป็นเด็กดีเหลือเกินนะคะวันนี้ค่ะ รู้ความรู้จักแบบว่า อ่า ช่วยพ่อช่วยแม่ต้อนรับแขกนะคะ
เอาถ้าเห็นเยอะอย่างเงี้ยจะกินใบจะเลือกกินใบก่อนแต่ถ้าเอาออกไว้ห่าง
แต่ก่อนถ้าเป็นแต่ก่อนก็คือเตะแหลกค่ะ
เขาจะกินหมดเลย
แต่ทุกวันนี้นะคะเข้าเรียนแล้วเก่งแล้วไม่ให้พ่อคุยไม่ให้พ่อคุย ไม่ให้พ่อคุยโอ้ยจะแม่นแม่นางสะอ่อนลูกชายแม่นาง
นี่นี่กินแล้วเหยียบทิ้งไม่เป็นไรฮะกินแล้วขี้ใส่เยี่ยวใส่นี่นี่หนักเลย
อ่ะพ่อคุยอ่ะอ่ะเรียกเรียกกลับ เรียกกลับเรียกกลับ <laughs> ไม่ให้พ่อคุยไม่ ไม่ให้พ่อคุยโอ้ยเนาะจะเป็นลูกชายแม่นาง <laughs> อยู่กับผมพ่ออยู่กับผม จะแม่นค่ะเนาะ ค่ะก็ยังไงแม่นางนะคะฝากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ด้วยละกันนะคะฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามด้วยละกันเนาะเป็นกำลังใจให้ลูกชายเราน้องบุญหลายจ่อยแล้วก็คุณแม่จันทิพย์เราด้วยละกันนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีนะคะ